สวัสดีค่ะ กลับมากับคลิปความรักนะคะสองคนคุยเก่าคนรักเก่าชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่ราศี มังกร ราศีพฤษภและราศีกันย์ค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมังกรพฤษภกันนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับ นะคะ หลายๆท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะวันนี้วิวในการถ่ายทำเปลี่ยนไปอ๋อค่ะ พอดีว่าจะบอกว่าที่พักพี่เมย์เนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ ของตัวโรงงานระเบิดที่หลายๆคนทราบกันอยู่นะคะ ก็เลย อพยพออกมานั่นแหละนะคะ ก็เอาเครื่องมือทำมาหากินของเราออกมาด้วย แล้วก็มาทำคลิปให้ดูกันนะคะ ก็คาดหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นในเร็ววันนะคะ เราจะได้กลับไปใช้ชีวิตกันเหมือนเดิม มาดูกันค่ะ ไพ่กองนี้จะเป็นในส่วนของความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วก็ไพ่กองนี้จะเป็นในส่วนของความรู้สึกของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน นะ ขอไพ่นะคะ ให้พลังงานหลักของตัวคุณค่ะ ชาวธาตุดิน ตอนนี้คุณเป็นอย่างไร คุณเจออย่างไรอยู่บ้างนะคะ ไพ่ได้ The Star นะคะ The Star สถานการณ์ที่เจออยู่ที่เป็นอยู่นะคะ ตัวคุณอาจจะมีชาวราศีกุมนะคะ มี อยู่ใน ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ของคุณได้นะคะ The Star เป็นไพ่ของความหวังนะคะ อะไรหลายๆอย่างคุณจะมีความรู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่ได้ แต่เชื่อเถอะ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณอาจจะมองว่ามันไม่ได้แล้วแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ตัวคุณได้ในสิ่งนั้น The Star เป็นไพ่ที่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่คาดหวังสุดท้ายปลายอุโมงค์คุณจะยังได้มันอยู่ นะคะ คุณจะยังได้มันอยู่ แต่เพียงแค่ว่ามันจะต้องแลกมาซึ่งอะไรหลายๆอย่าง นะ ดูกัน ขอไพ่ให้กับ ชาวธาตุดินนะคะ รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงนะคะ ขอไพ่หน่อยนะคะ มีไพ่4ถ้วย แสงอาจจะไม่ชัดหน่อยนะทุกคน แต่เดี๋ยวพี่ปรับให้นะ 4ถ้วย Temperance นะคะ Justice ราศีตุล แล้วก็ Knight ถือดาบ สถานการณ์ที่เห็นนะคะ จากหน้าไพ่เนี่ย มันเป็น ความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้อย่างใจนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีคนต้องการมากๆ ต้องการ เพราะว่าแสดงออกอย่างจริงใจว่าต้องการเป็นใครในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยเหมือนยัง แบ่งรับแบ่งสู้ เหมือนยังมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ เดินเข้ามาเนี่ยมันยังไม่ใช่ มันยังไม่สุด มันยังหาได้ดีมากกว่านี้อีก มันยังไม่ถูกอกถูกใจ นะคะ มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่มันลงเอยยาก มันเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้รับนะ ความสัมพันธ์มันเป็นรูปร่างลักษณะประมาณนี้นะคะ บางท่านเรียกว่าเบื่อในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ก็เลยไปไขว่คว้าหาความสัมพันธ์ใหม่นะ ความสัมพันธ์ใหม่ที่คิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะ ไหนไปดูกันค่ะว่า แล้วตัวคุณเองล่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะ ชาวธาตุดิน ไพ่8เหรียญนะคะ The Devil ค่ะ ไพ่ควีนถือเหรียญ แล้วก็2ไม้นะคะ สถานการณ์ที่เห็นสิ่งที่เป็นอยู่ คุณทำงานเป็นบ้าเป็นหลังเลยชาวธาตุดินนะ คุณทำงานเพื่อลืมใครบางคนนะคะ พยายามจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่าที่จะมาโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งจริงๆคุณยังตัดขาดมันไม่ได้หรอก แต่คุณแค่มีความรู้สึกว่า ไอ้ที่ตัดขาดไม่ได้มันก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าเรื่องของงานเรื่องของเงินอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันหลักในชีวิตคุณน่ะ คุณมองว่า มันเป็นอะไรที่มันควรที่จะโฟกัสตรงนั้นมากกว่า ใจหนึ่งก็รอค่ะ แต่ร่างกายข้างนอกก็สั่งให้คุณทำมันไปเรื่อยๆ ทำงานไปเรื่อยๆ หาเงินไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตให้เหมือนปกติไปเรื่อยๆ ทั้งจริงที่จริงๆภายในใจก็ยังมีความรู้สึกว่าแหล่งพลังงานสำคัญในชีวิตคุณมันก็คือ ความสัมพันธ์ที่รอคอย ฟีลประมาณนั้นนะคะ ถ้าสถานการณ์หรือตัวคุณเป็นอยู่ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้อาจจะเหมาะสมกับคุณนะคะ ไปดูกันนะคะ แล้วความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเป็นยังไงเนาะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเป็นยังไงนะคะ ชาวธาตุดิน Queen ถือ ไม้ 6ถ้วย ไนท์ถือเหรียญ แล้วก็ไพ่เด็กถือไม้ คุณมีความทรงจำเกี่ยวกับคนคนนี้นะ อาจจะเคยเป็นคนที่ทำงานด้วยกัน หรือว่าเป็นคนที่เรียนด้วยกันมานะคะ แต่ว่า มันมีอดีตอะ แล้วมันก็ยังคงคิดถึงอยู่นะ พี่มองว่ามันไม่ใช่ทุกคนหรอกในชีวิตที่คุณจะถือไว้ แต่คนนี้เป็นหนึ่งในคนที่คุณยังถือไว้ เป็นหนึ่งในความสัมพันธ์ที่คุณยังอยากเก็บไว้ ยังอยากพูด ยังอยากคุย คุณเห็นความสนุก คุณเห็นความ น่ารัก คุณเห็นไฟในการสื่อสาร เหมือนจากเด็กคนนี้โตมาเป็นคนนี้ เด็กถือไม้โตมาเป็นควีนถือไม้อะไรเงี้ย คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนั้นยังเป็นคนคนเดิมเนาะ แต่เพียงแค่ว่าเหมือนกลายร่างขึ้นมาเป็นคนที่เก่งขึ้น เป็นคนที่มีความสามารถขึ้นนะคะ ชัดเจนนะคุณยังคงคิดถึงเขา คุณยังคงมีพื้นที่ดีๆให้เขาอยู่ พี่มองว่าแบบนั้น นะ อ่ะ เดี๋ยวเราย้าย รวบกองไป มาดูกันว่าเขานะคะ เขาเป็นยังไงมั่งตอนนี้ ไพ่พลังงานหลักของตัวเขาค่ะ คู่กรณีของชาวธาตุดินที่คุณนึกถึงนะ คนเก่าเนี่ย ไพ่พลังงานหลักตัวเขาหน่อยเขาเป็นยังไงอยู่คะ มีไพ่ Devil Devil คุณก็มี Devil เขาก็มี Devil พี่ว่าต่างคนต่างกำลังใช้เวลาของ ตัวเองนะคะ อยู่กับสิ่งที่สนใจอยู่นะคะ Devil เป็นไพ่ที่ถ้าจะขึ้นมาดีคือในแง่เหมือนหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบมากๆ อาจจะเป็นงานอดิเรก อาจจะเป็นงานที่กำลังสนใจทำ อาจจะเป็นใช้ชีวิตอยู่กับการดูหนังฟังเพลงหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ตัวเขาเป็นไพ่ Devil เดี๋ยวมาดูกันว่า Devil ของเขาในที่นี้หมายถึงอะไรนะ มาดูกันว่าแล้วเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คนคนนั้นของชาวธาตุดินแล้วเขาเป็นยังไงบ้างนะ มีไพ่5เหรียญ Devil 5เหรียญ King ดาบนะคะ King ดาบเนาะ เด็กไม้นะคะ แล้วก็ไพ่ Temperance หน้าไพ่เนี่ย ตัวเขาเองมีสถานการณ์ นะคะ ที่อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินอยู่ นะคะ เป็นคนที่จะต้องจริงจัง ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้ชายหรอก ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือมีนิสัยเหมือนผู้ชายเลย ทำงานได้เก่งเหมือนผู้ชายเลย นะคะ มีคนในปกครองเยอะ ต้องดูแลนะคะ แล้วตอนนี้การเงินเขาไม่ดีด้วยอ่ะ เหมือน หาได้ก็ใช้ไป หาได้ก็ใช้ไปอะไรเงี้ย ยังไม่สามารถที่จะเหมือนหยุดพัก แล้วก็มีรายได้ที่มันเสถียรได้ มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วตัวเขาเองกำลังหาหนทางนะคะ ในการทำให้สิ่งที่ตัวเองเจออยู่เป็นอยู่มันดีขึ้นนะคะ ตัวเขาเป็นประมาณนี้นะ ดูซิ ว่าแล้วความรู้สึก ของตัวเขานะคะ ที่มีต่อเขาอะตัวเขาที่มีต่อคุณสิ ความรู้สึกของตัวเขาที่มีต่อคุณค่ะ Hermit สี่ไม้ Death Wheel หน้าไพ่นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน คุณเป็นอดีตของเขา นะคะ เหมือนกับที่เขาเป็นอดีตของคุณน่ะ หน้าไพ่มันมีการเงียบการห่างกันไปนะคะ มันเป็นเหมือนคนที่สนิทสนมกันดี เหมือนคนเป็นครอบครัวเนาะ แต่ว่ามันห่างกันเหมือน ฟีลลิ่งต่างคนต่างอยู่ อยู่กันคนละบ้านอะไรเงี้ย นะ คนเนี้ยเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบ มันก็คงเป็นอะไรที่มันก็จบสำหรับเขาแล้วล่ะ สถานการณ์เปลี่ยนแล้ว อะไรอะไรเปลี่ยนไปแล้ว การที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้มันคงยากแล้ว อะไรเงี้ย ในความรู้สึกของตัวเขาที่มันมีขึ้นมานะคะ เดี๋ยวไปดูซิ ว่าแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณไหม เขาอยากกลับมาหาคุณไหมคะ ไนท์ถือไม้ เด็กถือดาบนะ The Fool นะ แล้วก็ Tower สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ตัวเขามองอ่ะ มันยิ่งใหญ่อ่ะ มันเหมือนแบบ มัน การห่างกันครั้งนั้น การแยกกันครั้งนั้น ไม่เข้าใจกันครั้งนั้นน่ะ มันเป็นสถานการณ์ใหญ่ที่คิดว่าการจะกลับมาล้อเล่นกับความสัมพันธ์มันคงเป็นไปไม่ได้นะคะ แม้แต่แค่การไปไปมามาก็เถอะ มันก็ยังยากอะไรเงี้ย เขามีความรู้สึกแบบนั้นนะ เพราะว่าการห่างการเลิกกันมันก็คือไพ่ Tower ไง ไม่มีไพ่ใบไหนมาล้มล้างพลังงานของ Tower ได้เลยอะค่ะ เขาเลยมีความรู้สึกว่ามันคงไปต่อไม่ได้จริงๆแล้วล่ะ เพราะว่าถึงไปต่อ ก็คงไม่ได้ เขาเรียกว่าไงอะ ก็คงไม่ได้ จริงจัง แน่ๆ ไม่ว่าเขาจะจริงจังกับคุณหรือคุณจะจริงจังกับเขา เพราะว่าสถานการณ์ที่มันเจออยู่มันเหมือนต่างฝ่ายต่างไม่มี การพยายามจะมีกันไว้ในความสัมพันธ์เลย ฟีลประมาณนั้นนะ มาดูสิ เราจะได้มีโอกาสกลับมาไหมคะ ขอไพ่หน่อยนะ สิ The Star หนึ่งไม้นะคะ 3 ไม้ค่ะ แล้วไพ่8ดาบนะ สถานการณ์อะไรหลายๆอย่างค่ะ เหมือนอยู่ในเหตุที่ต้องจำใจให้ต้องหันหลังกับความสัมพันธ์ เพราะว่ามันเหมือนมี condition ที่มีความรู้สึกว่าถึงจะกระดิกตัวไปทำอะไรไปมันก็คงไม่ดีขึ้น นะ บางท่านอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถที่จะ ลงเอยกับใครได้ในเวลานี้อาจจะติดปัญหาในเรื่องการใช้ชีวิตคู่ยังไม่พร้อมลงเอยในชีวิตคู่ บางท่านอาจจะติดปัญหาในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตถ้ายังไม่มีก็ไม่รู้ว่าจะไปเริ่มต้นกับใครได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะหลายๆอย่างติดใน condition ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็เลยเป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่า ค่อนข้างยาก นะคะ ค่อนข้างยาก เหมือนต้องหาหนทางหาวิธีการใหม่ๆ ไปเริ่มต้น stage ใหม่ๆ ได้ status ในชีวิตใหม่ๆก่อน แก้ไขปัญหาตรงนั้นให้ได้ก่อน ความรู้สึกแบบนั้นนะ เขาคิดอะไรอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น The Magician ไพ่6เหรียญ 5ไม้ และไพ่8ถ้วย หน้าไพ่เนี่ย สถานการณ์เนี่ย ความสัมพันธ์นี้เนี่ย เหมือนตัวเขาเองคิดว่าเขาเป็นคนมอบอะไรหลายๆอย่างให้คุณมาเยอะ นะคะ หรือคุณเป็นคนมอบ มันมีฝ่ายใดฝ่ายมึงมอบนะคะ มอบความรู้สึกดีๆให้ แต่ว่ามันเหมือนไม่เคยได้รับกลับอะ แล้วก็เลยมีความรู้สึกเหมือนคิดได้ขึ้นมานะคะ ไม่ได้รับกลับไม่พอในเรื่องของความสุขใจนะ ทัศนคติในการพูดการคุยกันในแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ลงรอยอะนะ มันเลยเป็นไพ่ของคนที่ไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะ แต่เหมือนพยายามไปจนหมดแล้วอะค่ะ พอพยายามไปจนหมดแล้ว แล้วมันไม่ได้ มันก็เลยแบบถอยทัพกลับบ้านดีกว่า คือฟีลประมาณนั้น นะคะ ให้ก็แล้วนะคะ สู้ก็แล้ว ทนก็แล้ว เหมือนลองมาหลายนัดแล้วมันไม่ได้นะคะ เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังนะ ดูสิ เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังนะคะ The Lovers นะ 8ไม้ค่ะ The World 4เหรียญ หน้าไพ่มี คนเข้าหาเยอะ ค่อนข้าง popular ในโลกโซเชียลด้วยนะคะ เท่าที่เห็นนะ แต่ว่าเขาเองไม่เปิดรับใครอะค่ะ ปิดตาย ปิดใจ ไม่เปิดรับใคร ไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครในเวลานี้ อาจจะโฟกัสในเรื่องของ ความมั่นคงก่อนอะ เพราะว่ามีปัญหาในเรื่องเงินใช่ไหม มีปัญหาเรื่องงาน โฟกัสเรื่องความมั่นคงก่อนนะคะ เอาตรงนี้ให้รอดก่อน แล้วอีกด้านหนึ่งคือมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่ จะรักใครได้ง่ายๆอะ นะคะ จะรักใครได้ง่ายหรือแบบมีความรู้สึกว่าไม่ต้องมีก็ได้ ไม่ต้องรักก็ได้ ฟีลประมาณนั้นนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยสิ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ชาวธาตุดิน มีไพ่สาวดาบ มีไพ่เด็กถ้วย มีไพ่ The Moon และมีไพ่ Judgment หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะ มีเกณฑ์ที่ จะได้มีการให้โอกาสกันอีกครั้ง แต่ให้ระมัดระวังว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้เนาะ บางท่านอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่แบบ มันต้องซ่อนนะคะ มันต้องซ่อนหรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถบอกความในใจทั้งหมดออกมาได้ แต่ว่ามันก็ยังมีโอกาส เพราะว่าเหมือนคุณและเขายังไม่ได้หมดวาระกรรมซึ่งกันและกันนะสิ มันเป็นแบบนั้นนะนะ ดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะชาวธาตุดิน เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ขอไพ่หน่อย 3 เหรียญ 10 ดาบ คิงไม้ แล้วก็ไพ่ Emperor เหมือนทุกๆครั้งที่มันมีการพูดคุยเจรจาค่ะ หลายๆต่อหลายๆครั้งเนี่ย บางครั้งเขามีความรู้สึกว่าต่อให้ ทุกๆการเข้าใจผิดอะไรก็แล้วแต่ คนอื่นจะไม่เข้าใจเขาเพื่อนฝูงใครก็แล้วแต่ไม่เข้าใจเขา แต่ เขามีความรู้สึกว่าที่มันเจ็บหนักมากที่สุดคือคุณไม่เข้าใจเขา คุณไม่เข้าใจเขาทั้งที่คุณเป็นคนที่มีโอกาสเข้าใกล้เขา รู้จักเขานะคะ รู้จักเขาดีเลยแหละ แต่ว่าคุณบางครั้ง ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นคนที่ทำให้เขาผิดหวังเสียใจจากตรงนี้ได้เช่นกัน ได้ยินเสียงเนาะ อพยพมาก็มากันทั้งบ้านนะคะ <laughs> ขออภัยด้วยจริงๆ ประมาณนี้ค่ะ จบไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปส่องคนคุยเก่าคนรักเก่าชาวธาตุดินนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ สำหรับการเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ